ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมตอนแต่งหน้าเวลาทาคิ้วหรือทาแก้มอะไรเงี้ย ปากจะต้องไปทุกคนแบบนี้แบบ เป็นไหมทุกคนเป็นไหมแบบสวัสดีจ้ะทุกคนก็วันนี้ว่างๆจะมาแต่งหน้าเนาะด้วยเครื่องสำอาง ทำไม ที่มันหน้าสดเป็นเต้าหู้ยีเลย <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง GuideSutina เนาะก็วันนี้จะมาแต่งหน้าให้ดูก็คือเหงาแหละแต่งเดี๋ยวแต่งหน้าไปพูดคุยกันไปเนาะด้วยเครื่องสำอาง 1 2 3 4 5 คือออกตัวก่อนว่าใครที่จะแบบโอ้ต้องมีเทคนิคต่างๆคือไม่มีเลยเพราะปกติเป็นคนแต่งหน้าไม่เก่งแต่งหน้าไม่เป็นมากๆแบบรูปที่เห็นว่าแต่งหน้าสวยๆก็คือช่างแต่งหน้าแต่งให้ทั้งนั้นเนาะแล้วก็มาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยด้วยเครื่องสำอาง5ชิ้นค่ะทุกคน จริงๆก็คืออยากให้แต่งเป็นแบบ make up no make up ใดๆเดี๋ยวมาดูกันเลยจ้าอันดับแรกเนาะลง cushion ก่อนเลยเอ๊ะปกติเขาลง cushion หรือว่าลงคอนซีลเลอร์ก่อนนะคอนซีลเลอร์ก่อนละกันอันนี้เนาะถูกจริตกับยี่ห้อไหนก็เอาเลยเต็มที่ใต้ตาดำก็กบไปรอยสิวกับใต้ตาควรจะใช้คนละสีเนาะคือใต้ตาสีมันก็จะแบบว่า สว่างขึ้นกว่าสีผิวขึ้นมา1 stop แต่ว่าเราอะไรคะเราง่ายๆค่ะแท่งเดียวจบใต้ตากับรอยสิวต่อมาก็คือ ไม่ใช่คอนซีลเลอร์ลงไปแล้วอะไรนะ cushion ยี่ห้อใดๆก็จัดไปตามสะดวกขอลง cushion ก่อนแล้วดูว่าถ้าแบบว่ามันยังปิดรอยไม่มิดก็จะลงคอนซีลเลอร์กลบอีกหนึ่งรอบใดๆเนาะ cushion ก็เวลาทาก็ tap เอาเนาะอย่าแบบปืดเอาเพราะอีนี่เคยแล้วมันก็แบบมันเป็นคราบอะไม่เข้าใจเลยว่าทำไมตอนแต่งหน้าเวลาทาคิ้วหรือทาแก้มอะไรเงี้ยปากจะต้องไปทุกคนแบบนี้แบบ เป็นไหมทุกคนเป็นไหมแบบ แนะนำว่าไม่ต้องหนาไปเดี๋ยวมันจะโป๊ะนะว่าตัวนี้เราแต่งอยู่บ้านนี่ไม่มีใครรู้เราก็แต่งถ่ายรูปเก๋ๆอุ้ยที่คาดผมจะหลุดที่คาดผมจะหลุด โอเค ไปต่อเวลาทาหน้าก็อย่าลืมทาคอด้วยนะเพราะไม่งั้นจะเป็นอะไรจะกลายเป็นหน้าสไปซ์คอโค้กเป็นน้ำสองสีเอาปะละ <laughs> เราไม่ต้องซีเรียสเนาะเวลาแบบแต่งหน้าแล้วกบรอยส่งรอยสิวไม่มีเพราะอะไรแอปแต่งรูปเดี๋ยวนี้เขามีนวัตกรรมแล้วไม่แต่งหน้ายังถ่ายรูปสวยได้เลยเวลานี่แต่งรูปนะไม่เคยแต่งหลายแอปเลยแต่งแอปเดียวตลอดแอปอะไรจ๊ะ App Store จ้ะ
App Store จ้ะ
App Store จ้ะ
เดี๋ยวขอเติม คอนซีลเลอร์นิดนึง รู้สึกว่า ยังไม่ ค่อยกลบเท่าไหร่ไปจ้ะไปจ้ะไปจ้ะโอเคประมาณนี้ได้แล้วแหละ งานผิวๆ ต่อมาก็จะลงลิปสติกใช่ไหม ปกติเขาก็แบบใช้ทาปากนู่นนั่นนี่ไกก็คือตาแก้มปากไปเลยจ้ะถึงแท่งครบจบ ทาให้รู้ว่าทาไปเลยจ้า หน้า อุ๊ย เราต้องรีบเกลี่ยไม่งั้นมันจะเป็นคราบแบบว่าจุดๆๆๆเราต้องรีบเกลี่ยเวลานี้ค่ะทุกคน เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้มันกระจายไปอะทำไงดี ไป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 เฮ้ย เอาแล้วไง เอาแล้วไง เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่า <laughs> ไปอีก ไปอีก เฮ้ย ได้อยู่ อุ๊ย น่ารัก น่ารัก ชมตัวเอง ตาแล้วก็จะใช้สีที่เหลือจากตรงที่ปัดแก้มเมื่อกี้ ไปไปไปตาแก้มปากสีเดียวกันไปเลย เห็นปะเวลาแต่งตา ปากมันต้องแบบ
Wow. Wow.
วันนี้ลุคที่เสร็จก็คืออ้าวมึงแต่งแล้วเหรออะไรเงี้ยคือแต่งแล้วนะทุกคน แต่งหน้าไม่เป็นน่ะ พูดตรงๆ ต่อไปคือลงแป้งได้เลย แป้งก็คือใช้แป้งฝุ่นใดๆได้เลยทุกคนแล้วแต่ความชอบใดๆ โป๊ะโป๊ะ แต่ถ้าใครแบบชอบให้ผิวมันดู glow glow เหมือนสาวเกาหลีก็ไม่ต้องลงแป้งก็ได้ แล้วแต่ไกด์แบบชอบหน้ามันอะคือไม่ได้ชอบหรอกแต่ว่ามันชอบมันเอง ว่าสวยแล้วเนี่ย ไม่เขียนคิ้วได้ไหม ต่อไปเขียนคิ้ว ไปจ้าใดๆก็คือ แล้วแต่ โอ๊ย คือบางคนก็จะใช้แบบฝุ่นใช่ไหมแต่ไกด์ถนัดเป็นดินสอ เพราะว่ามันง่าย มันก็แบบเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยเสร็จแล้วมันก็เสร็จละ เฮ้ย น่ารักนะเนี่ย ไม่ธรรมดา
ธรรมดา
ธรรมดา
นี้ โอ๊ย ก่อนจะดูจบอ่ะ กดดูจบแล้วเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย กดซับกันหรือยังที่ดูเนี่ย อย่าลืมนะ ลืม เป็นกำลังใจให้กันหน่อย เท่ากันไหมอ่ะ ถ้าเรามองว่าเท่ามันก็จะเท่าแหละ แต่คิ้วคนเรามันไม่เท่ากันอยู่แล้วอะโดยปกติธรรมชาติอะแก้ตัวแหละเขียนคิ้วไม่เท่ากัน แล้วก็แบบว่า จริงๆคิ้วเรามันไม่เท่ากัน แต่ก็นี่ไงแบบว่า ธรรมชาติ make up no make up แต่ผู้ชายส่วนมากอะไม่ค่อยชอบผู้หญิงแต่งหน้าจัดเนาะไม่รู้ทำไม ชอบผู้หญิงหน้าสด แต่หน้าสดเราก็คือไม่ได้ไง เข้าใจไหม เขียนคิ้วก็คือเขาจะเน้นเขียนบริเวณหางคิ้ว หัวคิ้วจะอ่อนๆหน่อย ไปไปไปโอเค ประมาณนี้ทุกคน เสร็จแล้ว รวดเร็วมาก
You suck!
เป็นไงกับลุควันนี้ make up no make up เดี๋ยวมาจะไปหวีผมก่อนนะจ๊ะ โอเค ไปหวีผมมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่หน้ามาน้องไม่ยอมลงอะแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอาง 5 ชิ้นใดๆ ทุกคนมีทริคอะไรบ้างเวลาแต่งหน้า คอมเมนต์บอกหน่อยสิ เผื่อจะเอาไปปรับใช้ได้ เอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่อีกแล้ว ได้อยู่แปลว่า ผมเราก็จะปล่อยให้มันเป็นไปแบบนี้ เพราะเราขี้เกียจทำค่ะ
ขี้เกียจทำค่ะ
ผมทิ่มตา อยากเอากรรไกรมาเล็มตรงนี้เลยอะแต่คิดว่าเล็มแล้วไม่น่ารอด โอ๊ย มันจะต้องเอากิ๊บมาติดอะแป๊บหนึ่ง วิธีนี้เป็นวิธีที่ไกด์แก้บ่อยมาก เวลาผมมันไม่สามัคคีกัน ก็จะหนีบมันไว้แป๊บหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวมันก็จะสามัคคีกันเอง ได้บ้างไหมเนี่ย ไม่น่าได้หรอก สามัคคีกันหรือยัง ยังก็หนีบเข้าไปก่อน ระหว่างนี้เราก็จะพูดคุยกัน เนาะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กด ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ไกด์ด้วยเนาะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ แล้วก็ฝากกดไลค์เพจ Facebook GuideSutina ด้วยค่ะ ใครอยากให้คลิปหน้าทำอะไรยังไงเล่าเม้นมาเผื่อจะทำตาม เพราะตอนนี้ก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะทำอะไร โอเค ลงมาได้แล้วน้อง ลงมา ลงมา โอเค โอเค มาประมาณนี้ค่ะทุกคน น่ารักไหม
Stars shining bright above me. Breezes seem to whisper.
บ๊ายบาย อยากใช้หน้าผากปิด ใช้ผมที่มันไม่สามารถคีกันปิด